หมดเลยใช่ไหมสามบ่อ ใช่ครับแถวบน ก็จะมีแถว
คะเราก็ทำปลาหวานตามฤดูกาลช่วงนั้นนะคะ ช่วงนี้มี
ฮัลโหลซามิ อืมตอนนี้พี่อยู่ข้างบนแล้วนะ
ผมอยู่ตรงศูนย์อาหารแล้วครับ
อุ้ยเป็นไงบ้าง
ครับผม
ที่เราโทรคุยกันไว้
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็น้องชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อฟาดาค่ะ
น้องฟาดาคือพี่อ่ะอยากรู้ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่อ่ะ
ที่นี่คือเราสามารถมาประสบการณ์หาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยจากอ่า
อืม
จากต่างบ้านของเราด้วยแล้วก็
อืม
มาเจอเพื่อนใหม่ๆเป็นคนยะลาครับ
น้องซามินี่เป็นคนที่ไหนนะ คนยะลาแล้วน้องฟาดา
ครับผม
หนูคนนราธิวาส
อ๋อนราธิวาสรู้มาไกลเหมือนกันนะทำไม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็นะคะ ก่อนหน้านี้น้องมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ ได้คุยแลกเปลี่ยนกับน้องมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ถึงเรื่องวัฒนธรรมการอยู่กันร่วมกันอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็ทางน้องมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้ส่งบล็อกมานะคะ ให้ให้เรามาดูว่าที่นู่นเขาอยู่กันอย่างไรบ้างของพวัฒนธรรมทั้งมุสลิมและไทยพุทธ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาดูว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ของเรา สามสิบเก้า นราธิวาสมีการอยู่ร่วมกันระหว่างนักเรียนและครู ซึ่งเป็นทั้งนักเรียนไทยพุทธ คุณครูไทยพุทธ นักเรียนมุสลิม แล้วก็คุณครูมุสลิม มาดูซิว่าเขาจะอยู่ร่วมกันอย่างไรค่ะ มาด้วยเลยค่ะ คุณครูอัศมาสุริยสุนทรนะคะ ก็คือเป็นคุณครูชำนาญการของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเก้า นราธิวาสนะคะ ก็รับหน้าที่การสอนวิชาภาษาอังกฤษในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ก็ที่นี่ก็จะเรียกคุณครูเป็นผู้หญิงจะเป็นคุณแม่นะคะ ก็จะเรียกว่าแม่อังนะคะ ในในในขนานนามที่เป็นกับลูกๆนักเรียนของที่นี่นะคะ ส่วนคุณพ่อก็คือคุณครูผู้ชายนะคะ คุณแม่เป็นคุณครูผู้หญิงนะคะ ก็ในฐานะเป็นคุณครูโรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์สามสิบเก้านราธิวาสซึ่งก็มีก็มีโรงเรียนที่นี่แห่งเดียวของนราธิวาสที่เป็นโรงเรียนประจำนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสซึ่งการปฏิบัติต่อนักเรียนก็เหมือนทั่วไปแต่จะมีความพิเศษนิดนึงว่านักเรียนที่นี่อยู่เป็นประจำอยู่หอจะมีทั้งหอหญิงหอชายแล้วก็จะมีการดูแลตามหอของนักเรียนซึ่งหอผู้หญิงก็จะเป็นคุณครูหอผู้หญิงหอผู้ชายก็จะเป็นคุณครูหอผู้ชายซึ่งการดูแลซึ่งแน่นอนว่าพอมาอยู่ด้วยกันรั้วเป็นเหมือนรั้วรั้วบ้านหลังที่สองของนักเรียนซึ่งเราแทนนักเรียนเป็นลูกนักเรียนก็ แน่นอนเขาต้องมาจากครอบครัวที่อาจจะมีความลำบากนิดนึงหรือว่าความต้องเอาใจใส่ในการดูแลนักเรียนในหลายๆเรื่องทั้งที่เป็นเรื่องการเรียนเรื่องความอบอุ่นเรื่องครอบครัวเราก็เปรียบเสมือนคุณแม่คนหนึ่งนะคะแล้วก็คิดว่าปฏิบัติเหมือนทั่วไปกับนักเรียนเหมือนเราเอาใจใส่เขาเหมือนลูกคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็การสอนการการสอนก็มีการจัดการการสอนขั้นพื้นฐานทั่วไป ควบคู่กับการเรียนการสอนศาสนาด้วยนะคะก็ส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คุณครูปฏิบัติต่อนักเรียนอย่างดีจริงๆค่ะ
ซึ่งโรงเรียนนะครับที่มาก่อตั้งคือจาก ซึ่งมีทั้งหมดห้าโรงเรียนนะครับในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจากที่ที่ได้จัดตั้งคือโดยการ ทางสามจังหวัดนะครับเหตุการณ์ไม่สงบนะครับแล้วก็โดย มูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินมาศึกษาดูนะครับสภาพนะครับว่าที่ตั้งของโรงเรียน สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเก้านะครับ ซึ่งนะครับการจัดการเรียนการสอนนะครับตั้งแต่ ประถมศึกษาคือป หนึ่ง ถึงป หก แล้วก็มัธยมศึกษา ศึกษาตอนต้นแล้วก็ตอนปลายครับม หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ในส่วนของหลักสูตรนะครับโรงเรียนของเราก็มีหลักสูตรสามหลักสูตรด้วยกันนะครับหนึ่งหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตั้งแต่ป หนึ่งถึงม หกนะครับอันที่สองคือหลักสูตรอิสลามศึกษานะครับก็แล้วก็ที่สามก็หลักสูตรอิสลามหลักสูตรตาริกานะครับแล้วก็ตาริกาก็มีการจัดเรียนการสอนตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หก ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะ ในส่วนของโรงเรียนนะครับส่งเสริมให้เด็กมีจิตอาสาแล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับในส่วนของจิตอาสาขอให้เด็กมีคือจิตมีวินัยในการเรื่องของการช่วยเหลือ ชุมชนไม่จะเป็นโรงเรียนไม่เป็นชุมชนนะครับว่าเป็นหน่วยงานราชการต่างๆนะครับในส่วนของคุณธรรมก็ส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรมนะครับในส่วนของการกิจกรรมวันสำคัญหรือกิจกรรมต่างๆหรือจะเป็นกิจกรรมในส่วนของวันวันสำคัญทางศาสนานะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนก็มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมอายาซีนกิจกรรมอาซู กิรอตีกิจกรรม ฝั่งบรรยายธรรมจากวิทยากรจากภายนอกมามาให้ความรู้ ในส่วนของโรงเรียนก็มีส่วนอาชีพโดยเฉพาะกิจกรรมชุมนุมนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่มีความสนใจทั้งแต่ละชุมนุมนะครับไม่จะเป็นชุมนุมอาหารไม่ชุมนุมการเกษตรหรือว่าการเพาะเลี้ยงการประมงอะไรต่างๆก็นักเรียนก็ไปสมัครความสนใจแต่ละชุมนุมนะครับ เป้าหมายของโรงเรียนนะครับที่จะให้เด็ก ศึกษาเล่าเรียนที่นี่นะครับหนึ่งขอให้เด็กคือมีโดยเฉพาะคือรักสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ต่อไปก็ส่งเสริมให้เด็กนะครับมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับสามารถไปประกอบอาชีพไปสามารถเลี้ยงด้วยเลี้ยงใช้ชีวิตด้วยตนเองนะครับ ครับในส่วนของโอกาสทางการศึกษาสำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเก้าจังหวัดนราธิวาสนี้นะครับรับเด็กทุก ทุกกลุ่มทุกประเภทนะครับมาเรียนเล่าเรียนที่นี่นะครับก็คือเด็กที่โดยเฉพาะเด็กที่ยากจนเด็กกำพร้า แล้วก็เด็ก เด็กเหตุการณ์ผลกระทบจากเหตุการณ์นะครับโดยมาเล่าเรียนนะครับโดยมี คุณพ่อคุณแม่ที่นี่คือเรียกคุณถ้าเป็นคุณครูผู้ชายก็คุณพ่อถ้าเป็นคุณถ้าเป็นคุณครูผู้หญิงก็เป็นคุณคุณแม่ นะครับก็ มานะครับมาความมาให้คือความรักความอบอุ่นนะครับเด็กเหล่านี้นะครับมาแล้วก็มาให้ส่งเสริมให้ทางฝ่ายแนะแนวนะครับในการ การให้ใช้จิตวิทยานะครับในการในการศึกษาในการสร้างงานอาชีพอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ส่งทางมอบให้ทางครูหอนะครับคุณพ่อหอก็ในการส่งเสริมนะครับในการ ชี้แนะนะครับในการตักเตือนในการอะไรต่างๆนะครับให้เด็กเหล่านี้นะครับเกิดความความภาคภูมิความอะไรที่จากที่เกณฑ์จะมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ
เป้าหมายของที่ว่าเปิด โรงเรียนประชานุเคราะห์ทั่วประเทศนะคะ อย่างแรกลำดับสุดเลย จะต้องเป็นการให้โอกาสนักเรียน ซึ่งซึ่งทั่วไปแล้วเกิดการ เปิดโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาส ซึ่งที่นี่เปิดรับสมัครให้นักเรียนทุกทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็น วันวันเสาร์อาทิตย์ หรือเราจะแค่เป็นวันหยุดใช่ไหมคะ แต่ที่นี่คุณครู มีหน้าที่ให้กับนักเรียนทุกเวลา ลูกๆจะมารับสมัครเมื่อใดก็ได้ แต่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้ลูกๆนักเรียนทุกทุกทุกประเภท ซึ่งแน่นอนถ้าเป็นของสามจังหวัดก็จะต้องรองรับที่ <laughs> อะไรนะคะที่เป็นแบบ เหตุการณ์ของสามจังหวัดแน่นอนอยู่แล้ว โรงเรียนเราเป็นที่รองรับลำดับแรกของต้นๆด้วยของจังหวัดด้วย แล้วก็ เด็กได้โอกาสเด็ก ยากจนเป็นพิเศษ เด็กกำพร้าหรือว่าเด็กที่มาจากของมูลนิธิต่างๆอะค่ะมูลนิธิที่ก็ต้อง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 ส่งมาให้เราเราพร้อมที่จะรับเด็กส่วนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเรานี่คือเป้าหมายของโรงเรียนทั่วๆไปที่ยังอาจจะยังไม่ได้เปิดตรงนี้แต่โรงเรียนเราแน่นอนต้องรับส่วนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราอะค่ะ
เออตื่นเช้ามาไปละหมาดซุบฮ์ แล้วก็ เช็ดยอด แล้วก็กลับหออาบน้ำ แล้วเสร็จอาบน้ำ เออใส่เสื้อ แล้วก็ไปยืนข้างหน้าหอ แล้วก็เช็ดยอด แล้วก็ไปเข้าแถวกินอาหารเช้า แล้วแล้วก็เช็ดยอดตรงนั้นต่อ แล้วก็พอเช็ดยอดเสร็จ ก็เข้าไปกินข้าว เอาก็
ถ้าเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะคะที่นี่นักเรียนจะจะมุ่งสู่การงานมีอาชีพ เราจะเน้นอาชีพให้กับนักเรียนเพื่อที่นักเรียนจบไปแล้วจะได้มีอาชีพติดตัว แน่นอนบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โรงเรียนไม่ได้เน้นวิชาการเราก็มีวิชาการให้เราก็มีสอนทั้งหลักพื้นฐานเกณฑ์สาระพื้นฐานเราก็มีให้แต่จะเน้นที่สุดให้เด็กมีอาชีพแน่นอนซึ่งทั่วไปเด็กอาจจะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะการทำขนมเบเกอรี่การจัดผ้าที่สวยๆงามๆที่ก็ต้องต้องจ้างตามองค์กรต่างๆแล้วก็มีการทำผักสวนครัวมาอีกอย่างยังมีทำการก่อสร้างนักเรียนที่นี่คุณครูเขาจะมีทุกทุกรูปแบบแล้วก็ให้นักเรียนได้สร้างอาชีพตัวเองเพื่อไปสร้างในอนาคตของตัวเองเมื่อจบการศึกษาไปแล้วชั้นระดับชั้นมัธยมตอนปลายอะค่ะ ก็สำหรับนักเรียนสองคนที่ยังที่อยู่ในโรงเรียนช่วงปิดเทอมเขาก็เป็น นับว่าเป็นกำลังแรงกำลังใจอย่างหนึ่งให้กับโรงเรียนได้นะคะแล้วก็ ในกิจวัตรประจำวันของเขาก็ช่วงเช้าเนี่ยก็จะรดน้ำต้นไม้รดน้ำซึ่งตอนนี้ก็จะมีทานตะวันกำลังเบ่งบานตอนเช้าสวย สวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีรดน้ำพวกผักต่างๆที่ทางนักเรียนเหมือนกันที่ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงเปิดเทอมนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม แต่ว่าเขาสองคนยังเป็นจิตอาสาของโรงเรียน ซึ่งแน่นอนเขาเป็นเด็กที่ได้โอกาสสองคนอย่างหนึ่งนะคะ ก็ก็โรงเรียนก็ได้ช่วยให้เขา มีรายได้เสริม ไม่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มาช่วย แต่ว่าโรงเรียนก็ได้ส่งเสริมให้เขามีอาชีพด้วย อีกอย่างยังยังต้องไปให้อาหารไก่อาหารแพะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพของโรงเรียนที่สนับสนุนให้นักเรียนมีรายได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็นักเรียนก็จะไปให้อาหารปลา ซึ่งก็จะเป็นกระชังปลาของโรงเรียนเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นที่ศาลาร่วมใจของโรงเรียน ซึ่งก็นับว่าเป็นวิวเป็น location อย่างหนึ่งที่ทางโรงเรียนจัดไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้ ตอนที่มีทุ่งตะวันดอกทุ่งตะวัน เบ่งบานเนี่ยก็จะมีเขามาเช็คอินกันบ่อยๆ รวมถึงมาเช็คอินตรงที่ศาลา ซึ่งนักเรียนก็ดูแลเป็นอย่างดีเวลามี อะไรมีหญ้าอะไรแกก็จะไปถางหญ้าไปช่วยกันรดน้ำต้นไม้ให้ดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็นอกจากการการสอนขั้นพื้นฐานแล้ว ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าที่นี่มีการเรียนการสอนแบบอิสลามไหม แล้วน้องๆก็คือต้องต้องเราต้องต้องทำความเข้าใจว่าที่นี่เป็นโรงเรียนอยู่ประจำนะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงมัธยมหก บางบางท่านอาจจะเข้าใจว่าอ๋อเปิดแค่ม หนึ่ง แต่ไม่เราเปิดตั้งแต่ป หนึ่ง ซึ่งถามว่าแล้วป หนึ่ง เขายังต้องเรียนตาดีกาใช่ไหมคะอิบติดาอยู่ แล้วก็จะบอกว่า จันทร์ถึงศุกร์เราก็เรียนวิชาสามัญแต่ไม่ได้เรียนสามัญอย่างเดียว เราก็จะมีหลักสูตรอิสลามศึกษาเข้ามาด้วย ซึ่งแน่นอนทุกๆชั้นก็จะมีคุณครูอิสลามศึกษา ก็จะมีทั้งจบทั้งในประเทศไทย แล้วก็จบทั้งต่างประเทศเข้ามาสอน ซึ่งเป็นคุณครูที่นี่นะคะ นั่นคือในจันทร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์สำหรับน้องๆที่อยู่ป หนึ่ง ถึงป หก เราก็จะมีสอนตาดีกาทั้งเสาร์และก็อาทิตย์นะคะ แล้วก็เรา ตอนตอนกลางคืนถามว่า ที่นี่เรียนอัลกุรอานไหมแล้วลูกๆนักเรียนจะไปเรียนยังไงดีอ่ะเรามีให้ค่ะวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีเรียนอัลกุรอานซึ่งจะมีวิทยากรอิสลามของเรามีการแบ่งเวรกันว่าคืนนี้เวรของใครเอ่ยก็จะก็จะมีรานของเขาไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนผู้หญิงจะเรียนอัลกุรอานที่หอเลยค่ะก็คือเราจะไม่ไม่ให้ไปข้างนอกแล้วส่วนนักเรียนผู้ชายถามว่าเรียนข้างนอกไหมไม่ค่ะนักเรียนผู้ชายก็เรียนที่มุสลาซึ่งมุสลาจะอยู่ใกล้ๆกับหอผู้ชายซึ่งก็จะมีทั้ง วิทยากรอิสลามมาสอนเหมือนกันแล้วก็จะมีรุ่นพี่ที่เขาสามารถสอนน้องๆได้แล้วก็ช่วยๆกันสอนต่อๆต่อกันถามว่าอัลกุรอานที่นี่มีค่ะถึงแม้ เขาหลายๆคนอาจจะคิดว่าอืมมีแค่สามัญอย่างเดียวมั้งไม่ใช่ค่ะที่นี่ก็จะมีทั้ง สามัญควบคู่ศาสนานะคะแล้วก็ จะบอกว่าฉายาหรือว่านามอีกเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าราชประชานุเคราะห์คือปอเนาะราโจก็คือราชประชานุเคราะห์สามสิบเก้านราธิวาสของเราค่ะ การศึกษาแบบพหุวัฒนธรรมที่นี่ก็นักเรียนเราจะมีทั้งหมดของโรงเรียนของเรา สี่ร้อย กว่าคนแต่เราจะมีเฉพาะนักเรียนไทยพุทธผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนซึ่งก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเราเราเรามีแค่สองคนเพราะว่าปกติก็โรงเรียนของเราส่วนใหญ่เป็นมุสลิมแต่ถามว่าน้องๆลูกๆเขาอยู่ได้กันไหมเขาอยู่ได้กันค่ะเขาอยู่หอด้วยกันเขาปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเหมือนเหมือนกันซึ่งบางคนของนักเรียนก็ยังพูดภาษามาลายูได้ด้วยนะคะเขาจะมีการเรียนการสอนพร้อมๆกันแต่ว่าพอมาถึงเวลาคาบของวิชาหลักศาสนาเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กนักเรียนมุสลิมเขาก็จะเรียนวิชาศาสนาอิสลามตามชั้นเรียนของตนเองเช่นถ้าเป็นของน้องไทยพุทธของเด็กผู้ชายเขาจะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งแล้วซึ่งเป็นน้องอัฟเตอร์นะคะ ส่วนเป็นน้องผู้หญิงก็จะเป็นน้องทับทิมนะคะซึ่งน้องเขาจะอยู่ชั้นป หกถึงเวลาคาบหลักวิชาศาสนา น้องอัฟเตอร์ว่าพี่อัฟเตอร์เนี่ยเขาก็จะไปเรียนกับแม่แม่ปอปอหรือว่าที่นี่จะเรียกแม่ปุ๊กปลาเขาจะไปเรียนวิชาไทยวิชาศาสนาพุทธของเขาพร้อมๆกับคาบของน้องทับทิมซึ่งก็ ความหลากหลายที่นี่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก เพราะว่าเราก็จะเรียนพร้อมกันอยู่ด้วยกันน้องเขาอยู่ที่หอด้วยกันรับประทานอาหารด้วยกันเข้าแถวด้วยกันมาอยู่ร่วมกัน ซึ่งบางครั้งก็น้องก็ซึมซับความเป็นมุสลิมของเราไปด้วยก็ก็ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร เพราะว่าเรามีมุสลิมเยอะอยู่แล้ว แล้วก็น้องก็สามารถอยู่ได้ในท่ามกลางที่เป็นพหุวัฒนธรรมทั้งภาษามลายูแล้วก็ภาษาไทยด้วยค่ะ
ก็ไม่ไม่ค่อยกังวลเท่าไรครับก็ ปกติก็เป็นคนอยู่ที่นี่ก็คือมันก็ความเคยชินอะครับ แตกต่างกันที่เวลา เวลาเขาทำกิจของศาสนาครับ ก็จะเป็นเวลาว่างของผม อ่าอย่างเช่นละหมาดอะไรอย่างงี้ครับผมก็ส่วนมากก็ใช้ปะปนกันครับก็ภาษาไทยอ่าเพื่อนๆก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไร ก็พอเข้าใจบางส่วนครับ ก็จะแบ่งออกไปเรียนกับครูที่รับหน้าที่สอนศาสนาอีกทีหนึ่งครับ เป็นศาสนาพุทธ เพื่อนๆก็มีนิสัยดีครับก็ ไม่ค่อยอคติเท่าไรครับ ส่วนใหญ่ก็ดีครับ
สำหรับน้องอัฟเตอร์นะคะซึ่งเป็นพี่และตอนนี้ก็คือน้องเขาจะเข้ามาตอนอยู่ เข้ามาที่นี่ตอนม สี่ นะคะซึ่งตอนนี้อยู่ม ห้า ซึ่งเป็นห้องสายวิทย์ม ห้าทับหนึ่งโดดเด่น character ของของน้องอัฟเตอร์ก็คือน้องเขาเป็นเด็กกิจกรรมชอบกิจกรรมอย่างมากซึ่งซึ่งจะเห็นว่าตอนอยู่ม สี่ เนี่ยเห็นน้องเขาได้เข้าร่วมวงดนตรีของโรงเรียนเป็นวง อาร์ พี จี Band นะคะ วงได้เข้าวง อาร์ พี จี Band ก็คือเป็นวงของโรงเรียนประจำเลยนะคะแล้วก็เป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียนด้วยซึ่งวงโยก็เป็นนับว่าเป็นวงที่นับหน้าถือตาให้กับโรงเรียนซึ่งก็จะมีทางหน่วยงานข้างนอกมาขอเชิญไปร่วมวงกับอของหน่วยงานข้างนอกจะเป็นทั้งกีฬาสีหรือว่าเปิดโรงเรียนเปิดอาคารต่างๆของโรงเรียน นะคะก็สำหรับน้องอัฟเตอร์ก็จะมีโดดเด่นเรื่องกิจกรรมของดนตรีส่วนน้องทัพทีมเนี่ยน้องทัพทีมจะเป็นเด็กที่กล้า ถ้าถ้าจะอยู่กับคุณครูเพื่อนๆเนี่ยจะกล้าพูดกล้าแสดง แต่ว่าถ้าถ้าบางทีก็อาจจะมีเขินๆบ้าง ตามภาษาเด็กนะคะแต่ว่าน้องเขาเป็นคนที่กล้าพูดแล้วก็อีกอย่างนึงที่ที่ตั้งแต่เคยเจอทัพทิมมาเขาจะเป็นคนที่ชอบถามมีอะไรสงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์ใครเข้ามาแม่ครับแม่คะอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบถามรถนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนหนึ่งที่ว่าชอบสงสัยแล้วก็ชอบถามถามมีอะไรที่เขาสงสัยปุ๊บถามทันทีซึ่งซึ่งก็นับว่าเป็นอย่างดีที่ว่าเขาสามารถจะเอาตัวรอดตัวเองได้ว่าเขาสามารถซักถามคนอื่นได้อะค่ะ